ถ้าพูดตามตรงก็ยังค่ะ เพราะว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่เหมือนรับเอาไว้อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เราได้เห็นข่าวที่เขาสัมภาษณ์เมื่อวานไหม
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
พี่เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอยากจะแต่งให้เร็วที่สุดเพราะเขาไปรับปากเพื่อนเขาแล้วตอนที่กลับขอนแก่น
อืม 2 ปีเขาบอก ทั้งนี้ทั้งนั้นเร็วเร็วของเขาอาจจะดูไม่ได้เร็วสำหรับคนอื่น
เออ
เพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมาก ปีหน้าคือแบบรับอะไรไม่รู้แบบห้าหกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลอีกด้วยซ้ำมั้งอย่างนี้
ถ้าเกิดปั๊บมันมาจริงภายในปี2 ปีนี้เราพร้อมไหมอะ
<laughs> ช็อตเลยค่ะ ตอบไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูตอนนั้นแหละค่ะ
เขามีเกริ่นก่อนหน้านี้มา ตอนที่กลับจากขอนแก่น
คือ ก็ไม่ได้เชิงอะไรจริงจังขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ถามว่ามีเคยคุยไหมก็เคยคุยแหละด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีเบาๆ แต่ก็ เป็นเบาๆแบบปลายเปิดอะ <laughs> ว่าเออก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวก็รอพร้อมแหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่คิดไหมว่าเฮ้ยอยู่ดีเขาจะ ขนาดนี้
สองงานติดแล้วนะเขาพูดนะ
เออ
อ้าวก็มีคนถามหรือเปล่า
แต่มันเขาอยู่ในใจเขาอาจจะใช้สื่อเป็นทางผ่านเพื่อจะมาบอกเราอะไรอย่าง
เจเขาบอกว่า
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นไปได้
นี้
เออ เขาบอกว่าเพื่อนๆเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งบ้างเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้แน่นอน
อืม เร็วๆนี้ ที่อาจจะไม่เร็ว <laughs>
จริงๆเบลกดดันมาเวลาพอมันมีข่าวมาอย่างเงี้ย
เบลไม่กดดันนะคะอุ๊ยอึกอัก <laughs> ก็ไม่ได้กดดันค่ะ พี่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรเบลมาก แต่ก็ถามเรื่อยๆ ก็มีถามแหละค่ะว่าเออน่าจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มถามถี่ขึ้นไหมด้วยความอายุเขาก็
เพิ่มความถี่ในการถาม
สูงขยับขึ้นเนาะ
อืม <laughs> ก็มีถามค่ะมีถาม
เออ พ่อเขาถามไปตอนไปเจอพ่อที่ขอนแก่นเบล
ไม่ได้ถามเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้เจอกันครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ได้ถามอะไร อันนี้ครั้งแรก
เจอครั้งแรก
เจอครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะ
แต่ตอนนี้มีเบอร์พ่อแล้วใช่ไหมเห็นครั้งแรกคุยกันแล้ว
ใช่ค่ะมีเบอร์พ่อแล้ว คุณพ่อก็โทรมา โอนเงินทำบุญแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตื่นเต้นไหมด้วยความที่เจอครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าพี่เวียก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าเออคุณพ่อเป็น feel นี้ประมาณนี้แล้วพอเจอจริงๆก็โอ้ชิลมากค่ะ
มันเหมือนเป็นการ เกริ่นเรียกว่าคุกวงในมากขึ้นไหม
จริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คืออยากให้น้องรู้จักคุณพ่อไว้ เพราะว่าบางทีแบบ ในอนาคตอย่างเงี้ย คือถ้าเรารู้จัก คือพ่ออะเขาแบบเขาก็ไม่เคยเจอน้องเลยไง เขาก็ถามผม น้อยมาก แต่ถามเพื่อนผมบ่อยมาก เมื่อไหร่เวียจะพาน้องมาเจอพ่อสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อเข้าใจนะงานยุ่งพ่อก็เห็นอยู่ในทีวีทั้งละครทั้งงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เฮ้ยมันต้องพาไปแล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็เจอแม่หลายครั้งใช่ไหมครับตอนอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่พ่อยังไม่เคยเจอ แต่คุยโทรศัพท์ประจำแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงสักที เคยคุยครับเคยคุยแต่ไม่เคยเจอก็เลยแบบไปเจอพ่อฉันหน่อย อยากรู้ไหมว่า แก่มาฉันจะเป็นยังไง
คนแซวว่าแบบว่าพาว่าที่สะใภ้ไปเจอเขินไหม
มีคนแซวก็ไม่เขินครับมันเป็นสิ่งที่เราต้อง คือเราอยากจะให้เขาเจอกันอยู่แล้ว มันควรจะเจอถูกไหมเออมันควรจะได้รู้จักกันวันนี้เขาก็แลกเบอร์กันเลยจ้ะ เขาแลกเบอร์กันเองเลย
โทรตรงไม่ต้องผ่านเบอร์เราแล้ว
ไม่แล้วไม่ต้องแล้ว ก็ตอนนี้พ่อมีเบอร์น้องน้องมีเบอร์พ่อสามารถโทรคุยอย่างล่าสุดก็ร่วมทำบุญกันเขาก็ช่วยกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าดูแล้วอนาคตอีกไม่